ความหมายของคำครับผมเอาล่ะโอ้โหมา
ของคำครับ
ครูทอมขอถามน้องเจมหน่อยครับว่าน้องเจมรู้จักจังหวัดอะไรบ้างครับที่อยู่ภาคใต้นี่
ครับ ชุมพรครับ
ชุมพร
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีครับสองแล้วครับ
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชครับสามแล้วครับ
กระบี่ครับ
กระบี่ครับโอ้โหสี่แล้วครับเหลืออีกสิบจังหวัดครับภาคใต้นี่มีสิบสี่จังหวัด
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตครับห้าแล้วครับ
ระนองครับ
ระนองครับหกครับ
พัทลุงครับ
พัทลุงครับเจ็ดครับสงขลาครับแปดแล้วครับ
สงขลาครับ เอ่อพังงาครับ
พังงาเก้าแล้วครับ
เอ่อนึกแค่นี้แหละครับนึกได้แค่นี้ครับ
อ่านึกออกเก้านะครับนี่จะบอกว่าจริงๆแล้วภาคใต้นะครับมีจังหวัดเยอะแยะมากมายแต่ละจังหวัดก็สวยงามทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าแทบจะทุกจังหวัดในภาคใต้นะครับมีทะเลสวยมาก
ผมขอถามหน่อยครับจังหวัดอะไรที่ช้างกลัวที่สุดครับในภาคใต้ครับ
ครับผม จังหวัดอะไรช้างกลัวที่สุดในภาคใต้เดี๋ยวเมื่อกี้น้องเจมหลุดออกมาแล้ว
ครับ
พังงานั่นเองครับอ่านี่นี่ของแบบนี้นะครับอย่ามาถามครูทอมครูทอมตอบได้หมดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้
เอออ่ะแต่คำถามที่เราจะถามกันในรายการนี้นะครับไม่เกี่ยวกับจังหวัดที่พูดมาทั้งหมดเลยนะครับแต่มีจังหวัดหนึ่งครับอยู่ในภาคใต้นั่นคือจังหวัดตรัง
ย
นะครับนะใครเคยไปจังหวัดตรังบ้างยกมือครับ
แน่ตรัง
จังหวัดตรังก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่ทะเลสวยมากนะครับนอกจากทะเลเนี่ยมีถ้ำด้วยนะครับเราสามารถนั่งเรือนะครับเข้าไปแล้วก็โอ้โหลอดใต้ท้องถ้ำสวยงามมากเลยนะครับนี่คำถามถามว่าคำว่าตรังหมายถึงอะไร
ระหว่างลูกคลื่นหรือทะเลครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
อาจับเวลา ที่จริงมันจะมีเพลงไม่รู้แต่ผมรู้ว่าจังหวัดภาคใต้หมดเลย
อืมตรังตรัง ทะเลทะเล
ชุมพรชอบความดีฉันที
ทะเลเพราะว่ามันทะเลสวยงามที่คนรู้ประมาณ
สุราษฎร์ธานีคนดีๆสุข ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วครับ
เอาละครับต้องตอบแล้วครับน้องน็อตน้องจูเนียร์จะตอบว่า
ข้อสองครับทะเล
ทะเลครับ
ข้อสองทะเลนะครับโอ้โห เราดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับเล่นไปแล้วหนึ่ง สองสามกอไก่หมดเลยนะครับ
สาม ครับ
ข้อนี้นะครับถ้าตอบผิด คะแนนตกเป็นของทีมกอไก่แล้วเราตกรอบกลับบ้านทันทีเลยนะครับแปลว่าต้องถูกเท่านั้นนะครับ
เท่านั้น
คิดว่าเราจะผิดหรือจะถูกครับ
ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกนะครับทำไมถึงตอบว่าตรังแปลว่าทะเลครับ
เห็นพี่ทอมบอกว่าทะเลมันสวยก็เลยน่าจะทะเลครับ
ทีมกอไก่ครับถ้าทีมกอไก่ตอบกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
ลูกคลื่น
ลูกคลื่นทำไมถึงจะตอบลูกคลื่นครับ
เคยได้ยินครับ
เคยได้ยินได้ยินใครพูดครับ
พ่อแม่
อ๋อคุณพ่อคุณแม่เล่ามานี่แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เชี่ยวชาญเรื่องภูมิศาสตร์ภาคใต้เป็นอย่างดีนะครับมาดูครับทีมฮอนกฮูกตอบมาแล้วนะครับว่าตรังแปลว่าทะเลนะครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ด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 เด็ดไหมครับและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ดนะครับ ที่ ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับไม่เด็ดนะครับโอ้โห อ่ะตรังนะครับแปลว่าลูกคลื่นนะครับลูกคลื่นเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าลักษณะพื้นที่ของจังหวัดตรังเนี่ยเป็นเนินเล็กๆสูงๆต่ำๆคล้ายกับลูกคลื่นนะครับ